สวัสดีค่ะ พี่น้อง สาวเดือนสิพามาปอกกล้วย ปอกกล้วยสุกคักหลาย พี่น้องกินนำบ่ทัน สิไปตากแดดก่อนนะพี่น้องเอ้ย กล้วยตากนะคะ เพราะแดดแฮงแดดดีอยู่นะคะ แกะตากเลยเพราะมันกินบ่ทันทุกคนค่ะ นะ กินบ่ทัน งอม งอมคักแล้วนะคะ สุกแฮงแล้ว ตากแดดจักหน่อยก่อน พุ้นน่ะ บ่ทัน กินบ่ทัน กินบ่ทันผู้เดียว บ่มีไผกินนำพี่น้องเอ้ย ก็สิเซาซื้อแล้วล่ะบัดนี้ เพราะยายมื้อเช้าเพิ่นก็เอามาขายให้สาวเดือนสามหวี พอแล้ว ว่าสิบ่ซื้อเพิ่นก็ว่าบ่มีหม่องไปขาย มันน้อย เพิ่นว่ามันน้อย ก็เลยซื้อให้เพิ่น สามหวี 40 บาท อันนี้ก็จนงอมจนนั่นเบิดละนะคะ งอมคักแล้ว สิเหลือไว้หวีนี่แหละทุกคนไว้กิน สองหวีนี่ก็งอมแฮง งอมมาก เสียดายกล้วย สุกงอมแฮงแล้ว โอ้ เสียดายกล้วยเด้นะคะ มากินกล้วยซอยสาวเดือนเด้อพี่น้องเอ้ย หวานดีขนาดเลยนะทุกคน กำลังหวานๆ เลย เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย เสียดงเสียดาย สุกกำลังกิน พอดีกินกับข้าวนะคะทุกคน บางท่านบางคนกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียว แซ่บคือเก่า แดดคือบ่ออกแล้วบัดนี้ มื้อเช้าคือแดดดีอยู่ บัดเอากล้วยมา ว่าสิตาก พัดแดดบ่ออกได้บัดนี้ ออกอยู่น้อยๆ เมื่อวานนี้แดดดีแฮง คิดบ่พ้อพี่น้อง คิดบ่พ้อ มัวแต่ทักอันผ้าไหมพรมอยู่ คิดบ่พ้อว่าแดดดี ว่าสิเอากล้วยมาตาก เสียดายแดดเด้ เมื่อวานนี้แดดเบิดมื้อ มื้อนี้แดดให้อีกก็ไคแน่มื้อนี้ เห็นกล้วยแล้วก็เสียดายแล้ว คันเลยมื้อนี้ไปก็ง่อมแฮงแล้ว กลายเป็นง่อมคักแล้วนะ กลายเป็นง่อมแฮงแล้วพี่น้อง อ้อ แดดออกอยู่พี่น้อง แดดออกอยู่นะคะ เดี๋ยวเอาถาดมาใส่อีกนะทุกคน หนาเกินนะ ถาดน้อยเอามาใส่อีก เสียดายกล้วย กล้วยน้อย แล้วผ้ามาเช็ดอีกแล้ว หวานอีกแล้ว ขยะ เช็ดจักหน่อยก่อน น้ำหวานพี่น้อง น้ำหวาน น้ำหวานกล้วย สาวเดือนก็สิเหลือไว้กินหวีนี่แหละ เช็ด ขออนุญาตเช็ดตู้เย็นนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทำความสะอาดตู้เย็นไปเลย คลิปนี้ก็เอาให้แล้วเลยนะคะ เช็ดตู้เย็นสักหน่อย เรียบร้อยนะคะ บัดนี้สาวเดือนก็สิไปซักผ้าขี้โรงขี้ริ้วก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ พาเข้าครัวจักหน่อย มาเบิ่งกล้วย นี่ทุกคน กล้วย ยายเพิ่นมาขายให้ เพิ่นขายหวีละ 15 บาทนะ สาวเดือนก็เลยซื้อให้เพิ่นล่ะเนาะ จริงก็ว่าสิบ่เอาละ เพราะว่ากล้วยเฮาก็มีกินอยู่นะคะ เอา วันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปในคลิปนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ